ทำอะไรเนี่ย
พูดเหมือนอยู่นี่น่ะ
ทาลิปสติก
นี่ยัง
น้องมาดา
บักลำไยแม่เพชร
เออแหนงมัน
มีกี่สี
ดินมันไปฮอดพูนบัดนี้ฝนตก
มี
นะ
ตี
มีกี่สี
ตีตี
ไหนให้พ่อดูหน่อย
เน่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 หนึ่งสองสามสี่ตีตีตีย่าย่าอีย่า
เก้า
ย่าให้มันหมดแล้ว
หรอ
ตี
น้องมาดา เอากินเหมือนก้อนพ่อแล้วเตี่ย เอาแก้วพ่อมันเหมือนแล้ว เติมให้หน่อย ลิ้นให้นะ พอพอพอไม่ต้องใส่อีก เทน้ำส้มใส่เลย พอแล้ว น้ำแข็งนะพอแล้ว พอพอพอโอ้ยเฮียซ้ำ
มัน ใส่ของไผ่ก่อน ของไผ่ก่อน
<laughs> ของพ่อก่อน จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ของพ่อก่อน
ใช่
พ่อไปชอบเป็นนักตุ
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
อุ๊ย
เอาแน่ เอาของพ่อก่อน ของพ่อก่อน เออ เอาเยอะๆเด้อ เยอะๆเด้อ ใส่อีก ใส่อีก เอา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 
เข้าไปของพี่ยา
เอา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  เอาเอาเหมือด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 แล้วเหมือดแล้ว เหมือดก้อนพอแล้ว เอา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  พอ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  เอาได้สองแก้วพอดี
ไปดิ
ตำแจ่วลวกผัก